AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ศึกกระชับมิตรทีมชาติ ทีมชาติฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอกับทีมชาติแคนาดาเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เกม เสมอ สอง เกม แพ้ สาม เกม ยิงประตูได้ ห้าสิบหก ประตู เสียประตู สิบแปด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติแคนาดาเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เจ็ด เกม เสมอ สี่ เกม แพ้ เก้า เกม ยิงประตูได้ สามสิบ ประตู เสียประตู สามสิบห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติฝรั่งเศส ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ ยี่สิบสอง ประตู เสียประตู หก ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติแคนาดา ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู สิบสอง ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติแคนาดา จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสจะมาในแผน สี่ สาม สาม มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติแคนาดาจะมาในแผน สี่ สี่ สอง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะชนะทีมชาติแคนาดาด้วยผลสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ